สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ <laughs> มาพร้อมกับหมวกอัน ใหญ่ บานมาก หมวกเป็นหมวกใหม่ค่ะ เพิ่งได้มาหมวกกัน ยู วี ค่ะ ก็พอดีเจอใน Facebook ค่ะ ก็เลยได้มาเอฟมา เตรียมไว้เตรียมพร้อมเหมาะกับหน้าร้อนปีนี้เนาะนี่นะคะ จริงๆช่วงนี้ก็เย็นแล้วค่ะ เลิกงานแล้ว แต่ว่าก็ยังพอมีแดดอยู่ก็เลยใส่หมวก นิดนึงกัน ยู วี เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ คลิปนี้น่าจะมา นี่ค่ะ น่าจะมาเปลี่ยนกระถางแมมขนนกเหลือง ให้ทุกคนดูกันค่ะ คือจริงๆนะก่อนหน้านี้น่าเคยทำเอ่อเปลี่ยนขนแมวไปเนาะ อัพไซส์ขนแมว เปลี่ยนกระถางยิม แต่อันนั้นก็คือจะเป็นแบบต้นใหญ่ๆนะคะ ใช่ไหม อันนี้นะก็เลยจะเนี่ยค่ะ จากสองนิ้วจะ อัพขึ้นเป็นสามนิ้ว นี้ เนาะ ไปค่ะ ไปทำกัน อุปกรณ์ที่ใช้เอ่อจะมีปุ๋ยด้วยนะ ปุ๋ยอันนี้ปุ๋ย เป็นแล้วก็สตาร์เกอร์จีค่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะใช้ปุ๋ยดอกใส่ไปด้วย สีแดงไม่ใส่ ค่ะ แล้วก็กระถางที่เตรียม อันนี้ เป็นกระถางขนาดสองเอ่อไม่ใช่สองนิ้ว <laughs> กระถางขนาดสามนิ้วค่ะ แล้วก็รองก้นด้วยมะพร้าวสับนะคะ เดี๋ยวนาเลือกต้นมาก่อน เอาต้นไหนดี อ่ะ ต้นนี้ ต้นนี้ชอบดอกสีดอกมาก ดอกสีสวยมาก นาชอบ ดอกขนนกเหลืองที่ว่ามันแบบว่าชมพูขาวอะ แต่อันนี้มันแบบว่าชมพูมันออกเข้มๆเลย ก็เลยแบบ ชอบ นะ เดี๋ยวมาเปลี่ยนอันนี้กันค่ะ เดี๋ยวอันอื่นเก็บก่อนจะได้เคลียร์ที่เนาะ ขยับกล้องเข้ามาให้ใกล้ๆนะคะ เอาดินออก ชึบ นี่ค่ะ อันดับแรก เดี๋ยวนะเทหินออกก่อน หินอันนี้ยังใช้ได้ อาจจะมีแบบหินภูเขาไฟปนๆอยู่นิดหน่อยอะค่ะ แต่ก็ นะมันพวกแบบว่าเสียดายของ <laughs> เลยเอาใส่ไว้ค่อยแยกอีกทีทีหลัง แล้วก็ นี่ค่ะ อันนี้นางงดน้ำมาหลายวันแล้วนะคะ รากเขาก็ยังโอเคอยู่ ไม่แฉะ แต่ก็มีปุ๋ยมีอะไรอย่างงี้อยู่ พวกแมมนี่นะจะใช้ดินค่อนข้างโปร่งมาก เขี่ยเขี่ยดินออกนิดนึงค่ะ เห็นกันไหมเอ่ยน่าจะไม่ตัดรากเขานะคะ อันนี้ เพราะว่ารากเขายังไม่ได้แบบเยอะแน่นกระถางเหมือนแบบยิม พวกยิมตอนนั้นที่นาเคยเปลี่ยนอะ อันนี้เขายังแบบว่าเหมือนเนี่ย พอดึงขึ้นมาก็ยังมีดินอยู่ในกระถางอยู่ แสดงว่ารากเขายังไม่ได้แก่มาก โอเค ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้ว ดิน นี่ค่ะ ใส่ดินลงไปก่อน อันนี้เอาไว้ก่อนเนาะ พักไว้ก่อน แล้วก็เติม สตั๊กเกอร์ จี ประมาณนี้นะคะ โรยไป กันมด กันแมลง กันหนอน อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ใส่หินลงไปเพื่อนๆบางคนที่ว่าได้ต้นไม้จากนาไปอ่ะ บางทีก็นาก็บอกเลย ถ้าคับกระถางเต็มกระถางอ่ะ เอามาให้นาเปลี่ยนให้ได้ เพราะว่าบางคนเขาก็ยังไม่รู้ไงคะว่าแบบว่า cactus นี่ใช้ดินต้องเป็นดินเฉพาะเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววิธีการก็คือ ต้องงดรดน้ำด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็แบบนึกว่าเหมือนไม้ทั่วไปเหมือนอย่างไม้พืชผักสวนครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปลูกแล้วก็รดน้ำเลย แต่ cactus ไม่ใช่เนาะ อันนี้ใส่ปุ๋ยนี่ค่ะ สีฟ้า ปุ๋ยดอก เพราะว่าเขาไปบำรุงเขาไปอีก นี่เราใส่ประมาณนี้เลยนะ อุ้ย ก็เขี่ยๆหน่อย มือไม้สั่น <laughs> ร้อนค่ะ วันนี้อากาศร้อน ทำงานอยู่ข้างนอกแดดร้อนมาก เลิกงานก็ดิ่งตรงเข้าสวน ก็จะอยู่ในชุดทำงานอย่างนี้ประจำนะคะ ถ้าใครที่แบบ ดูคลิปนายอยู่เรื่อยๆ ก็จะเห็นเป็นปกติชินตา อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยว ต่อไปเป็นการโรยหิน อ่ะ โรยหินนี่เพื่อไม่ทำให้น้ำมากระเด็นโดนต้นอย่างหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ช่วย คุมความชื้น เราถึงไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งต้น เดี๋ยวนะทำให้ดูอีกต้นหนึ่งดีกว่า นี่ผักไปก่อน หลบไป ต้นนี้ ต้นที่สอง ก็มีดอกทุกต้นแล้วอะค่ะตอนนี้เทหินกัน แล้วก็บีบกระถางนิดนึงนะคะ อืม เนี่ยค่ะ จริงๆกระถางสองนิ้วไซส์เนี้ยนะก็เพิ่งปลูก ไม่นานหรอกไม่ถึงปีหรอกค่ะ แต่ว่าต้นเขาใหญ่ละ และนายอยากให้ เขาโตเร็วๆ <laughs> ก็เลยเอาออกมาอัพไซส์กระถาง เขาก็ยัง ไม่ทันแบบว่ารากจะอะไรมาก นะคะ ก็เขี่ยๆออก แค่นี้ เสร็จแล้วก็ นี่ เนี่ยค่ะ ก็กะดูประมาณนี้ ใส่ดินลงไปก่อน ดินที่เราใช้ก็เหมือนเดิมนะคะ ที่เคยบอกคือเป็นดิน ใบก้ามปูหมัก แล้วก็ผสมกับหินภูเขาไฟ อุ้ย เพลิน เยอะไปหน่อย เอาออกก่อน เดี๋ยววางแล้วต้นมันสูง รากมันไม่ลง อ่ะ แค่นี้ค่ะ อ่ะ ดินใบก้ามปูหมัก แล้วก็ โรยสตาร์เกอร์จี ผสมหินภูเขาไฟ ผสมเพอร์ไลท์ค่ะ แล้วก็ ก็มีออสโมโคส มีสตาร์เกอร์จีไปบ้างแล้วบางส่วนเนาะ แต่อันนี้นะก็จะเน้นใส่เพิ่มไปอีกหน่อยนึง มีน้องๆก็ถามกันเข้ามาเยอะว่า เปลี่ยนกระถางยังไง นี่ค่ะ ก็เลยมาทำให้ดูหลายๆแบบเนาะ ก็หลายๆชนิด จริงๆก็ วิธีการก็คล้ายๆกันค่ะ ไม่ยุ่งยากซับซ้อน แต่แค่ อาจจะ เว้นระยะเวลาในการรดน้ำนี่แหละสำคัญที่สุด เพราะตอนนี้คือเราดึงเขาออกมารากเขาก็ มีการฉีกขาดเนาะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลย เราเห็นถ้าพวกยิมโนนะ โหเขาใส่กันเยอะ <laughs> เยอะมาก ใส่ไปอีกนิดนึง ก็ไปหน่อย เดี๋ยวพอตอนรดน้ำอะค่ะ เขาจะยุบลงไปอีกดิน เพราะดินอันนี้ ของน้ำมันแห้งมันไม่ได้ มันไม่ได้เปียก ไม่ได้ชื้น นิดนึง โอเค ต่อไปก็หิน จึ๊บ โอเค เสร็จแล้วค่ะ อืม นี่ค่ะ เสร็จแล้ว มาทำให้ดูสองกระถางเนาะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนกระถางทุกครั้ง งดรดน้ำ ถ้า ถ้า เอ่อ ถ้าไม่ได้ตัดรากแล้วก็ยังไม่ได้ปลูกนะคะ ก็งดรดน้ำสักหนึ่งอาทิตย์ ถ้าอย่างเงี้ยค่ะ กระถางเขาใหญ่ ต้นเขาเริ่มใหญ่ละ รากเขาก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ใหญ่ <laughs> แผลมันก็จะแห้งช้า ก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ งดรดน้ำ แล้วก็ พอตอนรดช่วงที่จะรดอะค่ะ ก็แค่โชย ใช้ หยอดอะค่ะ หยอดเอาก็ได้ หรือว่าถ้าใครมีเยอะก็แบบแค่ฟืบเดียว ไม่ต้องรดจนชุ่ม นะคะ ก็แค่แบบว่าเหมือนกระตุ้นความชื้นให้เขา ให้รากเขาเริ่มเริ่มมา แต่ถ้ารดชื้นแบบรดชุ่มเลยอะ เขาจะแฉะเกินไป และเขาอาจจะเน่าได้ นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ง่ายๆ เนาะ ทุกคนก็ทำได้ ถ้าทำได้ทุกคนก็ทำได้ โอเคค่ะ คลิปนี้เท่านี้ค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ